สวัสดีครับ พบกับผมปื๊ด พี อาร์ โอ คนดีคนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะไปทำบุญ ฮันแน่สงสัยแล้วสิครับว่านี่มันฉากที่ห้องนี่นาข้างหลังยังอยู่ห้องอยู่เลย แล้วจะไปทำบุญได้ไง ก็ได้ครับ แต่ก่อนที่จะไปทำบุญ ก็เดี๋ยวผมจะ เอ่ออธิบายเรื่องนี้ก่อนครับ เรื่องนี้กำลังฮิตเลยครับ เป็นเพื่อนๆหลายคนน่าจะได้เห็นกันแล้ว ก็คือขอเป็นสะพานบุญรับบริจาคเงินคนละ เก้า บาท เพื่อช่วยเหลือวัดพระบาทน้ำพุ โดยระบุว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ วัดพระบาทน้ำพุย่ำแย่มาก ซึ่งวัดพระบาทน้ำพุนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สาม ตำบลเขาสามยอดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งวัดแห่งนี้มีหลวงพ่ออลงกตนะครับ เป็นเจ้าวาดดำเนินการรักษาผู้ที่ติดเชื้อเอดส์หรือ เอช ไอ วี ครับ ก็จะมีสองส่วนนะครับ ก็ส่วนแรกก็คือสำหรับผู้ที่ติดกับส่วนที่สองก็คือที่ได้รับผลกระทบมาจากพ่อแม่นะครับ ก็คือพ่อแม่ติดแล้วก็ติดมาสู่ลูก แล้วก็พ่อแม่เสียไปแล้ว หลวงพ่อก็ต้องเลี้ยงเด็กคนนี้ต่อ ซึ่งค่าดูแลนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สองพัน คนครับ ประมาณโดยประมาณ ค่าดูแลก็ประมาณเดือนละสี่ล้านนะครับ แต่มีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลก็แค่เดือนละแสนก็ไม่ไม่เพียงพอนะครับ ขาดไปอีกประมาณสามล้านเก้านะครับ ถ้าโดยประมาณที่เขาแจ้งครับ สำหรับเงินหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ผมก็จะนำมา โอนไปบริจาคช่วยเหลือทางวัด ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากสนับสนุนอยากบริจาคอยากทำบุญแบบผมก็นี่ครับ เดี๋ยวผมทิ้งเลขบัญชีไว้ให้ก็สามารถโอนไปช่วยเหลือกันได้นะครับ เชื่อไหมครับ ตอนเด็กๆอ่ะผมได้ยินวัดพระบาทน้ำพุอ่ะผมเข้าใจว่าเป็นเป็นวัดที่ที่ช่วยเหลือเกี่ยวกับให้บำบัดยาเสพติด เพราะผมไปจำผิดว่าน้ำพุอ่ะที่ที่เป็นแสดงหนังเขาก็แต่งมาจากเรื่องจริงอ่ะที่ติดยาแล้วก็ไปบำบัด แต่จริงๆผมจำสลับกันก็คืออันนั้นน้ำพุไปบำบัดที่วัดถ้ำกระบอก ก็ไม่ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ถึงจะเราไม่ได้เดินทางไปบริจาคด้วยตัวเองก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็ยุค สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็แม้แต่ทำบุญแล้วก็ทำบุญได้ที่บ้าน จริงๆถ้ามีเวลามากกว่านี้หน่อยก็อยากจะพาไปชม ผมเคยไปมาแล้ว หนึ่งครั้งนะครับ ตอนนั้นไปกับเพื่อนเพื่อนสมัยเรียนมหาลัย โอเคครับสำหรับคลิปหน้าผมจะไปทำบุญที่ไหน ไม่รู้จะมีโอกาสหยุดไปทำหรือเปล่า ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับ ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ